สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหมีและผู้ฟังนะคะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ อูต้องบอกว่ารายการนี้ไม่ได้ออกอากาศมานานมากนะคะ ก็คือรายการ Origi ของเรานะคะ ก็คือมีชื่อว่า Infinity Podcast นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าจริงๆส่วนตัวเนี่ย ทุกท่านก็ยังอยู่กับผู้จัดรายการคนเดิมนะคะ ก็คือน้องหมี ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้เรามีแขกสุดพิเศษท่านหนึ่งนะคะ ที่เราไปเจอมาผ่านหลายๆเพจเนาะ แล้วเราก็เลยเกิดความสนใจก็เลยอยากจะสัมภาษณ์นะคะ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับคุณจอย สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีน้องหมีและผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
โอ้ใช่ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณจอยว่าตอนนี้นะคะ คือจริงๆหัวเรื่องเราก็จะพูดอยู่แล้วแหละว่าเป็นจอยรายอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราอยากให้วันนี้ค่ะ เจ้าของเขามาแนะนำเองนะคะ ว่า เอ๊ะ จอยรายนี่คืออะไร แล้วคุณจอยเป็นใครนะคะ มาจากไหนอะไรยังไงนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ก็ Joy Ride นะคะ เป็นบริการรูปแบบใหม่ค่ะ สำหรับการพาผู้สูงอายุ ผู้ป่วย คนท้อง แล้วก็ผู้พิการนะคะ ในการที่จะไปหาหมอนะคะ ไปทำธุระต่างๆ หรือเป็นเพื่อนพาไปเที่ยว พาไปทำบุญ ทำธุระซื้อของต่างๆ คือลูกหลานจะให้ความไว้วางใจและให้จอยเนี่ยไปทำหน้าที่นี้แทนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่านิยามของ Joy Ride นี้คือต้องบอกว่าจอยไม่ได้เป็นแท็กซี่ แต่ว่าเราคือ Nanny for Adult นะคะ เป็นลูกรับจ้างหลานจำเป็นนะคะด้วยความเชื่อที่คือว่าเราจะต้องดูแลพ่อแม่คนอื่นให้เหมือนกับที่เราอยากให้คนอื่นดูแลพ่อแม่เรา
อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆพอทำไปทำมาเนี่ยคนที่มาจองเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งละกันก็จองให้ตัวเองด้วยอาจจะเป็นสาวโสดหรือว่าคนที่ต้องการซื้อความสบายใจอยากให้จอยไปเป็นเพื่อนหรือว่าแบบอย่างกรณีไปฉีดวัคซีนบางทีก็ไม่แน่ใจเรื่องผลข้างเคียงเนี่ยเขาก็จะใช้บริการจอยส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆค่ะ
อันนี้แปลกใจ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่คิดถึงจอยรายค่ะ หรือว่าคิดถึงลักษณะการให้บริการเนี่ย เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถามกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก่อนที่คุณจอยเนี่ยจะมาทำธุรกิจที่ชื่อว่าจอยรายอะค่ะ คุณจอยในชีวิตก่อนหน้านี้นะคะ มาอะไรมาก่อนนะคะ
ชีวิตก่อนหน้านะคะคือจะมีเก้าชีวิตเป็นแมวแล้วกัน
อืม
แต่ที่ผ่านมานี่ก็คือเป็นการตลาดค่ะ
<chuckles>
ทำงานออฟฟิศใส่แสมเฟี้ยว
อ่า
วันๆก็ประชุมคุยกับ ซี อี โอ คุยกับ partner ทำงานในแวดวงการตลาด แวดวงทั้งมีแบบโรงแรม beauty skincare โอ้ยหลากหลายมากเลย
อืม
ภาพยนตร์ก็เคยทำ ก็ทำงานออฟฟิศมาตลอดว่างั้น แต่ว่าก็จริงๆตอนสมัยเรียนนะคะ สมัยเป็นนักศึกษาก็ทำงานเป็นไกด์ด้วย ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณจอยเรียนจบมาทางด้านไหน
จอยเรียนจบภาพยนตร์และภาพถ่ายค่ะ จากธรรมศาสตร์คณะวารสารค่ะ
โอ้ยถือว่าแนวมากเลย อันนี้แอบแบบใส่เรฟนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ที่จะแบบเป็นข่าวคือมีสาวอักษรเนาะ อักษรจุฬาที่แบบว่าจบมาไม่ได้ทำงานด้านอักษรก็คือมาเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็คุณจอยนี่เป็นรายถัดไปที่ต้องใช้คำว่า แหวกออกมา
คือจะเป็นคนชอบเขียนเนาะที่เรียนภาพยนตร์ก็เขียนบทชอบงานตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เคยทำงานด้านภาพยนตร์คือเราเป็นคนชอบ
อืม อืม
service เราถึงไปทำงานเป็นไกด์แล้วพอจบจากเป็นไกด์แล้วทำงานโรงแรมแต่ว่าไอ้ที่เป็นงานโรงแรมนี่แหละจุดเปลี่ยนเพราะว่าเราเป็นเป็นงานโรงแรมแต่ว่าทำ
อ่า
marketing ฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นเบนเข็มมาทำแวดวง marketing ตลอด marketing พี อาร์ อะไรประมาณแบบนี้ค่ะก็ประมาณยี่สิบปีที่ทำงานออฟฟิศมา
โอ้ ยี่สิบ ปีเลยเหรอคะ
ค่ะ <laughs> บอกบอกอายุ
ถ้าเกิดบอกว่าทำงานมา ยี่สิบ ปีอะ นั่นหมายความว่าคนทั่วไปอาจจะคิดว่า เอ้ย การทำงานมายาวนานขนาดเนี้ย มันมีความมั่นคงในระดับมากเลยแหละ น่าจะเป็นขึ้นไปถึงระดับผู้จัดการ ผู้อำนวยการหรืออื่นๆเนี่ยค่ะ อะไรที่เป็นจุดเหมือนว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณจอยรู้สึกว่าในวัยที่เราทำงานมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย เราอยาก มันยังอยู่ในวงการด้านงาน service จริงเนาะ แต่ว่าพลิกจาก เอ่อ สมมติงานด้านโรงแรมและอื่นๆเนี่ยค่ะ มาทำเรื่องของธุรกิจ จะบอกว่าเป็นธุรกิจขนส่ง เอ่อ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเนาะ เออ มันเป็นจุดไหนอะคะคุณจอย
คือต้องขอบคุณยายโควิดนี่แหละค่ะ คือจริงๆอ่ะเราก็เริ่มที่จะมีการวางเป้าหมายแล้วว่าอายุหลังสี่สิบเราจะทำอะไร
นะ
คือก่อนหน้านั้นก็มีการวาง เป็นคนชอบมี vision ว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคต เพราะชีวิตมันไม่ได้แค่ทำงานกลับบ้านจบหรืออะไรอย่างเงี้ย จะมองว่ามันคือการวางแผนว่าทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข ถ้าเรามีความสุขแล้วเราจะสามารถแผ่ความสุขนั้นให้กับคนอื่นได้ ทีนี้เนี่ยเพราะว่าโควิดนี้เป็นตัวเร่งเร้าค่ะ เพราะว่าปีปีครึ่ง คือมันจุดเริ่มต้นนะเมื่อประมาณปีที่แล้ว เราเราเราเริ่มเบื่อ เราเริ่ม burnout แล้ว คือจอยคิดว่าคนที่ทำงานออฟฟิศน่ะหลายๆคนจะเจอสิ่งเดียวกันคือการ burnout กับการทำงานวน loop เดิมๆเพื่อนร่วมงานเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอมาเจอโควิดเนี่ยเราไม่ได้พบปะผู้คนแล้วทำงานกลายเป็นว่าจากที่เราทำงานมีออกอีเวนต์บ้างทำอะไรบ้างคือทำงานออฟฟิศก็จริงแต่เราได้ออกไปเจอผู้คนอันนี้คือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำงานอยู่กับบ้านแล้วเจ็ดวันต่อสัปดาห์คือพอมัน work from home ความคาดหวังขององค์กรก็คือสามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลา performance ยังต้องมีอยู่ยอดขายต้องไม่ตกเรา burn out แล้วเราก็เมื่อประมาณเดือนมิถุนาใจเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้าเริ่มไปหาหมอตื่นมาตีสี่อาเจียนเป็นน้ำใสๆใจสั่นแล้วก็เครียดร้องไห้อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้เหมือนเพลงเลย <laughs> น้องหมีพี่ก็เลยแบบว่าไปหาหมอแล้วหมอก็เริ่มให้ยาแล้วว่านี่คุณกำลังเป็นซึมเศร้า step แรกขอโทษนะคะ shift loss แล้วนี่คือไม่ใช่ตัวเราจะทำไงดีทำไงดีก็เลยมาหาสาเหตุของทุกข์ว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นเพราะการทำงานแบบรูปแบบนี้นี่เองจอยก็เลยไปตั้งกระทู้ถามโพสต์ในกลุ่มมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการฝากร้านนะคะ
อืม <chuckles>
ปีที่ผ่านมาปีก่อนเราจะเข้าไปไป
อืม
ซี เอฟ ไป ซี เอฟ ของเพราะว่าเราอยากช่วยคนอะไรอย่างนี้เนาะเป็นให้กำลังใจเพื่อนร่วมสถาบันพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เลยไปตั้งกระทู้ถามวันที่ไปหาหมอนั่นแหละก็รับยาเสร็จรับไม่ได้เลยจริงๆก็ต้องกินยาโรคซึมเศร้าเนาะตั้งกระทู้ถามเลยว่าถ้าเกิดว่าจอยจะออกมาทำงานรับจ้างพาผู้สูงอายุไปหาหมอพี่ๆน้องๆคิดว่าอย่างไรคะจอยก็ตั้งกระทู้ไปเนาะแล้วเราก็กินยาเราก็นอนตื่นมาอีกทีนึงคนมาคอมเมนต์ประมาณแบบเป็นร้อยคนมากดไลค์เป็นแบบ
อืม
สามพัน คนนะคะแล้วทุกคนก็บอกว่าดีมากเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำไมถึงอยู่ๆผุดเป็นไอเดียนั้นก็เพราะว่าจอยนั่นแหละไปโรงพยาบาลเนาะเฮ้ยทำไมเห็นคนแก่แบบที่มาคนเดียวหรือว่าขอโทษนะคะบางทีก็ผู้ที่ให้บริการอาจจะพูดจาไม่ดีแล้วเขาก็น่าเสีย ผู้ใหญ่ก็คือหน้าเสียคือทำไม่ถูกไม่รู้จะไปไหนดีจะต้องเจาะเลือดแล้วต้องไปไหนต่อเราเรามองเห็นตรงนั้นเพราะว่าเรานั่งเรานั่งรอคิวของเรานี่เราเรายังเบื่อเลยอะค่ะ แล้วคนแก่จะต้องมายังไงแล้วมันก็ทำให้คิดถึงเพื่อนร่วมงานที่เขามีพี่น้องสี่คนแล้วคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งแต่ว่าเขาก็จะมาบ่นให้ฟังว่าเนี่ยพี่ใช้เวลากิจอ่ะจนเต็มแล้วเนี่ยไม่รู้จะใครจะพาคุณแม่ไปหาหมอนี่คือมันเหมือนจิ๊กซอว์เนาะน้องหมีคือเราพยาบาลเราเกิดอาการ
อืม
burnout เราคิดถึงเพื่อนร่วมงานแล้วก็น้องสาวก็เคยพูดให้ฟังว่าเออมีมีช่างแต่งหน้าท่านนึงเคยบอกว่าน่าจะมีบริการพาพ่อแม่ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยจะจะเลี้ยงสัตว์เราก็จะเห็นแบบบริการแท็กซี่พาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอแต่นั้นเป็นสัตว์ได้เอ้ยแต่นี้พ่อแม่เราทั้งคนเราจะฝากใครดูแลล่ะแต่ถ้าตัวเราเองคือเนื่องจากว่าจอยก็อายุสี่สิบแล้วแล้วเราก็ไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีครอบครัวเฮ้ยแล้วถ้าเกิดในวันนึงเราอายุหกสิบเราจะขับรถไปโรงพยาบาลใหม่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้มันก็กลายเป็นว่ามาพอมาหาข้อมูลเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียกว่าเดินมาสิบคนจะเป็นผู้สูงอายุสองคนแต่ในภายในไม่เกินอีกห้าปีเนี้ยจะเป็น
อืม
สามถึงสี่ คนเลยนะในกลุ่มที่เดินมาสิบคนเนี้ยจะมีผู้สูงอายุเกือบเกือบครึ่งแล้วนะแล้วเราก็กำลังจะเป็นผู้สูงอายุในอีกไม่ไม่นานนี้แหละใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามาทำตรงนี้เราได้ช่วยเหลือลูกหลานที่เขาติดงานพาพ่อแม่ไปหาหมอเขาก็จะได้สบายใจด้วยและมองมองเห็นตัวเองและเพื่อนๆรุ่นเราที่กำลังก้าวข้ามช่วง Aging Society เนี่ยค่ะเออเลยก็เลยเป็นไอเดียพอมีคนสนับสนุนต้องบอกว่าโซเชียลนี้น่ากลัวมากพอเขาบอกว่าอย่างนั้นดิฉันมันต้องขึ้นยื่นจดหมายลาออกเลยค่ะ
โอ้โห แรงมากนะคะ ถามตอนที่พูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านิดนึงได้ไหมคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอะ เอาถ้าพูดกันกลางๆ คือช่วงนี้เพิ่งอ่านหนังสือเรื่อง เอ่อ Reason to Stay Alive นะคะ คือเขาก็พยายามจะอธิบายบอกกับเรา คือเราจะเข้าใจมาจากว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันหนึ่งโอเคเกิดจากจีนแน่แหละนะคะ แต่ถัดไปก็คืออาจจะเกิดจากแบบสภาพแวดล้อมที่มันมันกระตุ้นนะคะ หรือว่าจริงๆส่วนใหญ่เราก็คิดว่า เอ๊ะ คนที่ซึมเศร้าอายุอย่างอาจจะเป็นผู้ติด เอ่อ ใช้ยาเสพติดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่าหนังสือเล่มเนี้ยคุณแมทเฮกเป็นผู้เขียนนะ
อืม
คือเขียนดีมากบอกว่าจริงๆแล้วโรคนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ มันเกิดขึ้นกับคนที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ เหมือนกับคนในสังคมมองว่าล้มเหลว คือเกิดได้กับทุกคน ทีเนี้ยอยากถามคุณจอย เพราะจริงๆดูแล้วคุณจอยเป็นคนที่มีแบบ attitude บวกอะ ดู ดูอารมณ์ดี ดูอะไรแบบเนี้ย
โอ้
มันเกิดอะไร
ที่น้องๆที่ออฟฟิศจะเรียกว่าจะเป็นหมูดีคือจะมีคุณหนูดีวลิสาซึ่งจะชอบติดตามเขาเขาเป็นคนบวกเนาะเราก็
อ่า
follow เขาเราก็เป็นผู้หญิงที่พยายามคิดบวกตลอดเวลาแล้วจริงๆอ่ะคือเราชื่อจอยแล้วก็เคยทำงานที่นึงแล้วเราก็น่าเครียดน่าเสียตอนนั้นทำงานบริษัทหนังแล้วเฮียคนนึงเขาบอกจอยจอยชื่อจอยไม่ใช่ทำไมเราไม่ทำตัว enjoy ล่ะแล้วเราทำงานหนังละถ้าเราไม่ enjoy เนี่ยคนอื่นจะไม่ enjoy ได้ยังไงนั่นแหละแต่วันนั้นเลยที่เราตั้งปณิธานว่าเราจะต้องมีความสุขก่อนแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมดีๆให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดจุด trigger ยังไงอะคะ เหมือนรู้ และรู้ตัวด้วยนะว่าแบบ เอ้ย
อ่ะ
เราเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย มัน มันมีอาการอะไรที่แบบบ่งบอกอะคะตอนนั้นอะ
จอยคิดว่ามันเป็นเพราะว่าจอยทำงานแล้วมันเครียด performance มันไม่ได้พอไม่ได้มันยิ่งกดดันกดดันยิ่งลนลานทำงานจากที่เคยมีความรับผิดชอบเยอะๆแบบเราเริ่มทำงานไม่ทันแล้วพอทำงานไม่ทัน performance drop มันเป็นเหมือนวงวงจรอุบาทนะแต่ว่า พอพอประมาณแบบโดนเจ้านายด่าเจ้านายด่าก็ยิ่งเครียดเครียดอีกยิ่งยิ่งนอยยิ่งนอยอีกแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนตันอะแล้วก็จากที่เป็นคนที่หัวเราะง่ายชอบ entertain คนอื่นเป็นขาโจ๊กอะอยู่เฉยๆร้องไห้พูดอะไรออกมาคำนึงร้องไห้บางทีที่บ้านพูดจามาแค่ประโยคเล็กๆเออไม่กินก็ไม่ต้องกินสมมติสมมตินะแค่นั้นโอ้แม่ไม่รักเราพ่อแม่ไม่รักเราน้องสาวไม่รักเราทำไมทุกคนไม่รักเราคือมันกลายเป็นว่าอะไรนิดอะไรหน่อยใจเสาะขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมเราร้องง่ายจังวะแบบหมายถึงว่าปกติเนี่ยเวลาจะร้องไห้ต้องดูหนังเศร้านะบิ้วหมาตายอะไรอย่างเงี้ยเออถึงจะร้องไห้เพราะว่าแต่เราเป็นคนอารมณ์ประมาณแบบเหมือนมีความสุขข้างนอกแต่ข้างในอ่ะมันเหมือนเก็บกดนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราอยากจะทำตัวอยากจะเป็นคนที่
อา <chuckles>
attitude ดีตลอดเวลาไม่เศร้าคิดบวกตลอดเวลามันก็เป็นการข้อเสียเหมือนกันที่เราเหมือนกับไม่ค่อยปลดปล่อยความรู้สึกลบหรือพลังลบอะไรอย่างนี้เนาะจนกระทั่งเนี่ยแหละเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราร้องไห้ง่ายมากๆจริงๆก็เป็นคน sensitive อยู่แล้วแต่ว่าอารมณ์แบบเหมือนเห็นอกเห็นใจคนอื่นอุ้ยสงสารหมาตายอาจจะร้องไห้แต่ว่าไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆก็ร้องแล้วก็เริ่มมีความคิดว่าโอ้ชีวิตนี้ไม่สวยงามเลยทำไมฉันต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำไมฉันทำไมในเมื่อคนเรามันก็ต้องตายทำไมมันไม่ตายวันนี้เลยล่ะจะได้ไม่ต้องผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมคะมันก็เริ่มมีความคิดอย่างนั้นออกมาเราคิดว่าเฮ้ยแบบมันต้องมีวันนึงแน่เลยที่เราแบบจะต้องแบบฆ่าตัวตายคือจะมองไปถึงจุดนั้นเลยอะมองเห็นภาพตัวเองว่าแบบว่าไม่ไหวแล้วเอามีดมาปาดคอตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเราเริ่มรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เรานะเราจะต้องทำยังไงเราต้องขอความช่วยเหลือเราเริ่มคุยกับแม่เปิดใจคุยกับแม่แม่จ๋าถ้าลูกออกจากงานลูกจะนู่นนี่หม่าม้าจะว่าแล้วลูกแบบเขาเรียกว่าเฟลหรือเปล่าล้มเหลวไหมหรือจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรดีแล้วก็เออเราไปหาหมอดีกว่าเผื่อหมอให้ยาคือเรารู้ว่าเราต้องการใครสักคนมามาช่วยเราเพื่อให้เราไม่เอาตัวเองอะไปอยู่จุดนั้นจริงๆก็คิดว่าการที่เราแบบเป็นคนชอบศึกษาเรื่องธรรมะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะไม่ได้แบบเคร่งมากแต่ว่ามันทำให้เรายังพอดึงสติตัวเองไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราหาสาเหตุของทุกข์เจอว่าเป็นเพราะงานเราลาออกเชื่อไหมคะน้องหมีอาการตื่นมาตีสี่อาเจียนใจสั่นอ่ะมันหายเลยอ่ะแล้วก็แบบว่าก็เริ่มไปไปหาหมอเพื่อปรับลดยาเลยเพราะว่าบอกหมอว่าไม่อยากกินยาค่ะแล้วก็มีคนแนะนำจริงๆที่ที่หายอาการหายก็คือดู
<chuckles>
Netflix Headspace เรื่องการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการช่วยได้คือเราต้องช่วยตัวเองก่อนว่าเราไม่อยากเป็นเราอยากจะกลับมาเป็นคนเดิมที่มีสุขภาพจิตที่ดีอ่าประมาณนั้นเป็นสาเหตุว่าเออทำไมเราเริ่มรู้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมอารมณ์มันแปรปรวนเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเอออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแบบมันไม่ไม่ใช่แบบเศร้าๆแบบสามวันติดอืม
อา พอเลยจุดที่เหมือนกับเรารู้ปัญหาแล้ว แล้วเราก็แก้ไขด้วยการลาออกเนี่ยค่ะ อยากถามตอนที่ว่า เอ๊ะ หลังจากที่ไปโหวตกันในธรรมศาสตร์และการฝากร้าน แล้วก็เห็นว่า เออ มันน่าจะเป็นไอเดียที่เราเอามาทำเป็นธุรกิจได้ ก็คือพาคุณตาคุณยายเนาะไปที่โรงพยาบาลหรือไปทำธุระแทนลูกหลานเนาะ เป็นแบบเหมือนแนนนี่อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อจุดเริ่มต้นเหมือนกับเราเริ่มต้นทำยังไงบ้างคะ เปิดเพจ เตรียมรถ หรือว่ามันยากไหมเอ่ยที่จะเริ่มทำธุรกิจจากศูนย์เป็นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเกิดกิจการขึ้นตอนนั้น
ตอนนั้นจะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลย คือตอนจุดเริ่มต้นเลยเราคิดว่าเหมือนออกมาเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างคนเดียวเนาะ ก็ไม่น่าจะยากเนาะ เดี๋ยวก็ทำเพจไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่จอยไปโพสต์กระทู้นั้นในกลุ่มธรรมศาสตร์ แล้วก็ ยื่นใบลาออก วันหนึ่งตอนเช้าจอยก็มานั่งคิดว่าเออแล้วถ้าจะทำจะทั้งตั้งชื่ออะไรดี จะตั้งชื่อเพจชื่อบริการอะไรดี เราเป็นใครก็ไม่รู้ใครจะมาจ้างเราถูกไหมคะ เอ๊ะถ้าเกิดบอกว่าเออรับจ้างเอ๊ะมันทำยังไงให้มันน่าเชื่อถือก็เลยมานั่งคิดว่าเราตั้งชื่อไหม Joy Ride Joy Go Round Wheel of Joy Ambu Love คิดเป็นต่างๆนานา Remo OK แล้วก็เข้าไปในโปรแกรม
<chuckles> อืม
Canva เป็นโปรแกรมฟรีเนาะก็เอาชื่อที่เราคิดมาแบบลวกๆอะแหละมาเขียนมาเป็นแบบทำเป็นโลโก้แบบง่ายๆมากเลยจอยเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่อง gadget แล้วก็ทำเป็นโลโก้ใช้ฟอนต์นู่นนี่นั่นแล้วก็โพสต์โพสต์ลงไปในธรรมศาสตร์อีกว่าถ้าจะทำบริการนี้รบกวนพี่ๆน้องๆช่วยช่วยเลือกหน่อยค่ะว่าชอบชื่อไหนเอออะไรอย่างเงี้ยชื่อ Joy Ride มันดูติดปากแต่ว่ามันก็มีความหมายสองแง่สามง่ามในมุมมองของฝรั่งเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะทำให้อากงอาม่าเรียกได้นะอ่าอาจอยอาจอยเรียก Joy Ride อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็น่าจะเรียกง่ายสำหรับผู้ใหญ่แต่ก็ตั้งกระทู้เสร็จตอนนั้นวันอาทิตย์ตอนแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าตั้งเสร็จดิฉันก็ไปนวดค่ะพอนวดเสร็จออกมาเช็คเช็คเช็คคอมเมนต์มาเป็นร้อย
อืม
รู้สึกว่าผู้คนในสังคมออนไลน์ชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์พอเราไปถามขอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยชอบชื่อนี้แต่ชอบโลโก้นี้มันมันเป็นไปตามธรรมชาติมากเลยนะคือเราก็เราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่เคยทำธุรกิจเราเป็นลูกจ้างมาทั้งชีวิตเนาะเราก็แค่ถามความเห็นคนที่เป็นเพื่อนออนไลน์ที่เราไม่รู้จักแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนจริงๆเห็นเขาก็มาคอมเมนต์กันก็ก็เป็น
อืม
feedback ที่ดีมากเราก็เฮ้ยเรามีกำลังใจมาถูกทางก็นั่งนับมือเลยว่าแบบเออคนเขาชอบชื่อไหนกันเอองั้นก็เอาชื่อนี้ละกัน Joy Ride อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเอามาตักมามาแก้ให้มันเป็นโลโก้สวยๆเออแก้แล้วเป็นคนที่ก็รีบไปจดเครื่องหมายการค้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวไอเดียนี้มันใหม่ว่ะมันใหม่เดี๋ยวมีคนก๊อปปี้ก็รีบไปจดเครื่องหมายการค้าเข้าไปในเว็บของ
อืม
ดี ไอ พี เนาะเข้าไปก็ไม่ทำทำไม่เป็นเหมือนกันเกิดมาไม่เคยทำชีวิตนี้ก็เข้าไปสมัครสมัครออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์ทุกอย่างแต่ว่าหน่วยงานบริการของของราชการหรืออะไรเขาก็พยายามอำนวยความสะดวกด้วยก็เข้าไปทำเองทุกอย่างเลยทั้งที่จริงอ่ะตอนทำงานบริษัทอ่ะจ้างบริษัทกฎหมายในการจดออนไลน์พวกนี้เป็นหมื่นหมื่นอ่ะแต่อันนี้คือจดฟรีจดแบบเสียค่าธรรมเนียมห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยจบเอ้ยทำเฮ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> อยากถามถึงงี้ค่ะ พอ อะ จดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เข้าใจว่าเปิดเพจจริงๆ เพจของคุณจอยเนี่ยสนุกมากนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยที่บอกว่าจบด้านการแบบชอบเรื่องของการเขียนบทการเขียนภาพยนตร์อะไรมาอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าพอเราดูเรามาอ่านแล้วจริงๆเนี่ยคือมันอ่านแล้วแบบมีความสุขและอยากติดตามแม้ว่านะคะจะไม่ได้ใช้บริการ
ค่ะ
อยากรู้ถึงลูกค้ารายแรกอะค่ะ ไปได้มาจากไหน คือเพราะว่าเราเป็นที่รู้จักในจากกลุ่ม เอ่อ ธรรมศาสตร์และการฝากร้านก็จริงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะมาเป็นลูกค้าเราได้ ก็เลยเอ๊ะอยากรู้ว่าลูกค้าคนแรกเลยอะเป็นใคร แล้วแบบเขารู้เรื่องคุณจอยจากไหนอะคะ
อืม เริ่มแรกเลยลาออกเดือนมิถุนาเนาะแล้วก็เดือนกรกฎาหลังจากที่ยื่นใบลาออกแล้วเริ่มมีเวลาเริ่มเคลียร์งานก็จดนู่นจดนี่ทำเปิดเพจก็เปิดขึ้นมาเฉยๆก่อนคอนเทนต์ก็ไม่รู้ไปก๊อปปี้ของใครมาบ้างผู้สูงอายุอ่ะโรงพยาบาลแล้วก็ไม่รู้ทำไม่เป็นแต่จุดที่มันเป็น
อืม <chuckles>
point สำคัญเลยคือมีคนนึงเนี่ยมาคอมเมนต์ในกลุ่มธรรมศาสตร์นี่แหละบอกว่าเวลาตั้งชื่อเพจอ่ะถ้าตั้ง Joy Ride เฉยๆอ่ะคนจะไม่หานะคะให้เขียนไปเลยว่า
อืม
Joy Ride แท็กซี่สำหรับผู้สูงอายุ Joy Ride
อา
รถรับส่งเราก็เลยต้องตั้งชื่อเพจว่า Joy Ride คืออะไรรถรับส่งพร้อมผู้ดูแลรถรับส่งผู้ป่วยรถรับส่งพ่อแม่ การตั้งชื่อมันเป็น keyword ที่เวลาคนเข้าไปใน Facebook อ่ะจะไม่มีคนหาคำว่า Joy Ride ถูกไหมคะ เพราะไม่ไม่มีใครรู้จักเขาจะหาคำว่ารถรับส่งอ่ะลูกค้ารายแรกจอยออกจากงานวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่ง สิงหามีคนโทรมา
อืม
ซึ่งจอยก็งงเป็นไก่ไก่ตาแตกเหมือนกันว่ารู้ได้อย่างไร <laughs> ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเข้าไปใน
เออ
Facebook แล้วหาคำว่ารถรับส่งเฉยๆ แล้วมันก็ขึ้นมา
อืม
ซึ่งมัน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 เกิดจากการที่เราเอาชื่อมาตั้งหลังคำว่า Joy Ride นี่แหละค่ะ ลูกค้าบอกว่าเออคุณพ่อติดโควิด คือตอนสิงหาเป็นช่วงที่พีคมากที่เป็นโรงพยาบาลสนามคือเตียงเต็มเนาะคุณพ่อติดโควิดค่ะหายแล้วกำลังจะหารถกลับบ้านตัวเขาเองก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อไม่แน่ใจว่าคุณจอยรับไหมจอยก็บอกว่าจอยก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคิดก่อนนะคะเอ๊ะมันหาข้อมูลว่าถ้าเกิดติดโควิดจะไปโรงพยาบาลอันนี้เราไม่รับแน่นอนเพราะว่ามันต้องเป็นรถของ
อืม อืม
โรงพยาบาลเป็นรถที่เขาทำมาแยกพิเศษแต่อันนี้มันเป็นเคสที่หายแล้วก็เลยหาข้อมูลว่าอ๋อพอเขาหายแล้วเขาก็จะมีใบรับรองแพทย์นะนู่นนี่นั่นแต่ว่าวิธีการก็คือจะต้องเปิดกระจกรถควรจะมีแผ่นแล้วเราก็รู้สึกว่าลูกค้าลูกค้าเขาต้องการความช่วยเหลือเราก็เลยว่าโอเคได้ค่ะแต่เดี๋ยวจอยจะเตรียมเสื้อกันฝนให้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดกระจกไม่เปิดแอร์นะคะเราก็ป้องกันเต็มที่แต่ตอนนั้นคือเนื่องจากเรายังไม่ทันระวังตัวเลยยังคิดเลยว่าออกมาสงสัยสิงหาเนี้ยจะได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ของกทมโดยที่อยู่บ้านเฉยๆเพราะว่าเป็นช่วงมีโควิดไม่มีใครไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะปรากฏว่าลูกค้ารายแรกก็คือลูกค้าที่อยู่โรงพยาบาลสนามแล้วกลับบ้านดิฉันป๊อปไอเดียเลยว่างั้นฉันทำจอยทำเป็นแพ็กเกจเลยว่า
อืม
Welcome Home พาผู้ป่วยโควิดที่หายแล้วเนี่ยกลับไปหาบ้านที่คุณรักและคนที่คุณคิดถึงอะไรประมาณแบบนี้ค่ะแล้วก็คนก็เข้ามารัวๆเลยก็ครอบครัวเขาติดเขาก็จองคนที่คุณพ่อกลับบ้านคุณแม่กลับบ้านให้น้องชายกลับบ้านแล้วด้วยความที่เรารู้จักกับแวดวงดาราคือเมื่อก่อนเคยทำงานบริษัทน้ำหอมแล้วก็ marketing เนาะก็เลยส่งข้อความไปหาคุณชมพู่อารยาว่าเออนี่ชมจอยออกจากงานแล้วนะมาทำอันนี้นี่คุณชมก็ลงก็บอกเออได้ได้เดี๋ยวชมลง
อืม
story ให้ช็อกมากยิ่งกว่าถูกหวย <laughs> คือแบบว่าเฮ้ยคุณชมจะลงให้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นจอยก็ตอนที่ออกมาจากการทำงานเนี่ยก็คิดอยู่แล้วว่าเออรายได้จากตรงนี้เราอยากจะบริจาค
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนให้กับองค์กรการกุศลโรงพยาบาลเพราะว่าเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการแบบแก้เคล็ดนิดนึงดีกว่าไหมเพราะว่าเรารับเงินจากผู้ป่วยมาอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเอาเงินกลับไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดแค่นั้นเองนะแล้วเราก็เลยทำเป็นแคมเปญนี้ว่าเออพาผู้ป่วยที่หายแล้วกลับแล้วก็ส่งให้คุณชมพู่ลง ไอ จี ให้เท่านั้นนะปึ้มรับโทรศัพท์ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ก็บอกว่าเป็นแต้มบุญเก่าที่สะสมมาเมื่อสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณชมลงให้ปุ๊บคนที่เป็นโควิดอ่ะเขาก็ส่งต่อๆกันเขาก็แคปส่งต่อๆกันก็ช่วงเดือนแรกก็เลยกลายเป็นรับผู้ป่วยโควิดที่หายแล้วแล้วพากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแล้วเราก็รีบไปซื้อแผ่นกั้น
อืม <chuckles>
พี วี ซี ชุด ซี พี อี ซึ่งตอนนั้นนะคะแพงมาก
<chuckles>
นะคะ <laughs> แบบว่าโดนโกงสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเริ่มใส่ถุงมือใส่หมวกคลุมผมอะไรอย่างเงี้ยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเราก็คิดว่าเออเรารับลูกค้ากลุ่มนี้เราก็รับลูกค้าจำกัดละกันวันละหนึ่งคนเพื่อที่เสร็จแล้วเราจะได้ทำความสะอาดรถตากแดดฆ่าเชื้ออะไรต่างๆก็จะเป็นเดือนแรกจะเป็นลูกค้าโควิดเกือบทั้งหมดเลยอะค่ะแล้วก็มีมันเป็นเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่เรื่องการฉีดวัคซีนเข้ามาในเมืองไทยเนาะประมาณช่วงมิถุนากรกฎาคมก็เลยกลายเป็นว่าเออ ลูกๆติดต่อเข้ามาว่าอยากให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปฉีดวัคซีน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าลูกค้านี่แหละเป็นคนเป็นครูของเราที่บอกว่าเขาต้องการอะไร เราก็แค่
อืม
เปิดใจรับฟังว่าเขาต้องการบริการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ปรับตัวยืดหยุ่นไป แต่จริงๆอะค่ะ หลังจากที่บริการเปิดมาได้แค่สองอาทิตย์ จริงๆตั้งแต่ก่อนแล้วแหละคนมาคอมเมนต์เวลาเขาเห็นเราโพสต์น่ะ เขาจะบอกว่า เฮ้ย ทำไมไอเดียดีจังเลย อยากมาทำงานด้วยจัง มันก็เลยกันว่า เฮ้ย เฮ้ย งั้นอย่างงี้เรา เราไม่ได้ทำคนเดียวก็ได้นี่หว่า แบบถ้าเราจะทำงานคนเดียวอ่ะ
อืม
จะก็รับลูกค้าได้แค่วันละหนึ่งคนหรือสองคนอย่างมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารับคนหลายๆคนแล้ว matching เขาเรียกว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักแห่งวงการดูแลได้ไหม แบบ Tinder อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ matching คนนี้ลูกค้าคนนี้กับทีมงานของเราคนนี้ที่เขาอยู่บ้านใกล้กัน แล้วให้เขาผูกปิ่นโตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่คอย matching คนให้ เฮ้ย อย่างนี้มันก็ทำให้มันได้คนอื่นได้มีงานทำด้วยนะ เพราะว่าเฮ้ยแบบนักบิน แอร์สจ๊วตอย่างเงี้ยเขาก็ว่างงานมาเป็นปี มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้เรารับคนด้วย แล้วก็จริงๆอ่ะช่วงเดือนสิงหาก็ลูกค้าเยอะด้วยอะค่ะ ก็เลยทำไม่ทันละวันหนึ่ง สามสี่ booking อย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ๆก็ได้เปิดรับ แล้วก็มีทีมงานสร้างเป็นทีมงานมาเลย ก็เป็นแบบลูกสาวรับจ้างเป็นแก๊งนางฟ้า ก็จะเน้นผู้หญิงเนาะ เพราะว่าแบบผู้หญิงค่อนข้างมีความใส่ใจ แล้วก็ตัวลูกค้าเองพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงดูแล เขาก็รู้สึกสบายใจด้วยบางทีต้องพาไปดูแลคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเออทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเป็นคนบอกเราเป็นคนสอนเรา แล้วก็ให้กำเนิดการทำงาน
จริงๆถือว่าเร็วมากเลยอะถ้านับว่าเปิดสักประมาณกรกฎาคมอะไรแบบนี้นะคะ คือไอเดียมามิถุนากรกฎาจริงๆมันก็อะราวๆกลมๆก็คือประมาณครึ่งปีเงี้ยค่ะ ปัจจุบันจากเดิมที่เริ่มต้นหนึ่งคนของคุณคุณจอยเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันเรามีทีมนางฟ้านี่กี่คนละคะ
จริงๆมีคนสมัครเข้ามาประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเลยนะคะ
โอ
แต่ว่าจอยก็มีการทำเหมือนกับว่าเป็น
้
Zoom Meeting เนาะ อธิบายการทำงานว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วช่วง ช่วงที่สิงหา มันมีการลงทุน คือโอเค คุณเข้ามาทำกับจอยเป็นทีม จอยไม่ได้เก็บอะไรเลย มีการหัก Margin Management Fee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อ Booking เนาะ ถ้ามันเกินเขาก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาต้องลงทุนในเรื่องการซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวอบโอโซน เอ่ย ฆ่าเชื้ออะไรมันค่อนข้างราคาสูง จอยก็จะรู้สึกโอเค เราจะเลือกคนที่เขาดู attitude ดีในการตอบคำถามว่าทำไมเขาถึงอยากมาทำ เขามี background ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะก็จะทำเป็นเหมือนกับ meeting Zoom แล้วก็คุยกับเขาว่าจะทำงานอย่างนี้นะ เจอแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้มันก็ไม่ได้เป็นงานที่ทำให้มันแบบมีรายได้กระฉูดนะ แต่มันก็คือพออยู่ได้ แต่มีต้นทุนแฝงเยอะมากเลยนะคะ
อืม
ช่วงนี้ เพราะจอยก็เพิ่งลองเหมือนกัน คือเราจะไม่สามารถจะไปไกด์คนอื่นได้ ถ้าเรายังไม่ลองทำ แล้วตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่เป็นลองผิดลองถูก
อืม
เราจะพบว่าปัญหามันมีอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เขารับได้ไหม พอเขารับได้จะก็รับมา ซึ่งทีมกลุ่มแรกอะจะก็รับมาสิบคน แล้วก็กระจายงานให้จริงๆก็มีอยู่ประมาณ ห้าหก คน เพราะบางคนแบบเขาอาจจะอยู่แบบสามพรานนครปฐมจอยยังไม่ได้เจอลูกค้าที่อยู่แถวนั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยจอยก็คิดว่าจะอยากจะทำให้ครบแบบในต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆเชียงใหม่ เพราะว่าเริ่มมี message จากคุณครูที่เกษียณที่อยู่เชียงใหม่ แล้วอยากจะมีอะไรทำ มีเขาชอบไอเดีย คือถ้าเขาส่งข้อความมาแล้วคุยกับจอยว่าเฮ้ยชอบไอเดียชอบสิ่งที่เราทำอยู่ เราจะรู้สึกว่าอยากรับคนแบบนี้เข้ามาทำ คือไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยบางคนเข้ามาถามว่าแล้วหักกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรจอยก็
อืม
จอยก็คิดว่าเออแปลว่าเขาก็แค่อยากทำเพราะว่าต้องการ ค่าตอบแทนโอเคทุกคนใครทำงานก็อยากได้ค่าตอบแทนแต่ว่าจอยคิดว่างานนี้มันเป็นงานที่ใช้ความอดทนใช้ความพยายามหลายๆอย่างถ้าเราพูดกันเอาเงินเป็นตัวตั้งอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขในการทำงานแน่นอน <laughs> จะคิดว่าประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ใจเป็นตัวตั้งในการทำงานนะคะในการเริ่มต้นว่าเรามี attitude ใกล้เคียงกันแต่ก็รู้สึกว่าเออเขาก็น่าจะทำได้ดีและเขาจะต้องมีความสุขคือจากที่เราทำงานออฟฟิศมาตลอดมันทำให้เรามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ทำงานต้องมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็รู้สึกว่างานที่เราทำมันมีคุณค่าเนาะมันถึงจะส่งพลังงานบวกให้กับคนอื่นได้แล้วลูกค้าก็จะรับรู้ได้ว่าคนนี้ทำงานอย่างมีความสุขจังเลยเขาเต็มใจบริการฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าก็เลยกลับมาใช้บริการส่วนมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เคยรับบริการก็จะกลับมาเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของงานที่เราทำกับเขารับรู้ได้ว่าเราอ่ะมีความจริงใจในการทำงานตัวจอยแล้วก็ตัวทีมงานนะคะอืม
อืม อืม ค่ะ แต่จริงๆตอนแรกอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะว่า เอ้ย เป็น Joy Ride แล้วแบบมีบริการแต่เดิมอาจจะแบบส่งผู้สูงอายุเนาะ แต่กลายว่ายุคแรกๆจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่ามีอันนึงที่คุณจอยอธิบายให้ฟังว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอยู่ดีแบบได้ส่งเพื่อนสาวที่แบบอยู่ในวัยเดียวกัน ก็เยอะพอสมควร มันเกิดอะไรขึ้นแล้วลูกค้ากลุ่มเนี้ยค่ะ เขา เขาจะให้เราไปทำอะไรเหรอคะ ถึงไปเป็นเพื่อนเหรอส่วนใหญ่หรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ก็คือไปโรงพยาบาลนี่แหละ คือตอนนี้เวลาไปโรงพยาบาลอะทุกคนจะรู้สึกว่าที่จอดรถในโรงพยาบาลมันหายากใช่ไหมคะ มันต้องวนรถต้องอะไร แล้วก็บางทีอะเหมือนเวลาเราไม่สบายเราป่วยอะเราอยากได้มีใครสักคนที่อยู่ข้างๆเรา แล้วแล้วคนสมัยนี้เป็นปัจเจกชนเยอะมาก อยู่คนเดียว อยู่คอนโด อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นแบบหนุ่มโสดสาวโสดใช่ไหมคะ เขาก็อยากให้มีใครสักคนไปเป็นเพื่อน คือเขาแข็งแรงปกติดีทุกอย่าง แต่ว่าเขาต้องการเพื่อนทางใจอะที่แบบว่าคอยดูแลถามว่ากินข้าวหรือยัง
อืม
กินยาหรือยัง เป็นไรไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง ก็กลุ่มนี้คือคนที่แบบว่าเออให้จอยพาไปฉีดวัคซีนก็มี แล้วก็แบบอย่างเช่นบางอันที่เขารักษาเช่นพาไปผ่าตัดอะไรนะทำเลสิกมันขับรถไม่ได้ไงคะ คือพอทำต้องมีคนขับรถพาไปส่งกลับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
หรือว่ามีมีลูกค้าแบบต้องไปผ่าตัด แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีแบบฉีดไนโตรเจนอะไรประมาณเนี้ยผ่าตัดแบบแผลเล็กๆ แต่จริงๆมันผ่าตัดใหญ่นะ เพราะว่าเป็นผ่าตัดเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง หรือต้องไปตรวจไปฟังผลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดี เขาก็อยากจะมีเพื่อนสักคนนึงไป แต่เขาก็ยังไม่อยากให้ครอบครัวไปอินโว เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบอิชชูเขาอยากจะแบบให้เราไปนั่งเป็นเพื่อนเขาข้างๆเวลาออกมาจากห้องตรวจ
อืม
แล้วเขาเขารู้สึกเขาสบายใจ มีใครอยู่สักคนนึง แล้วเขาหลังจากที่เขารับได้กับผลตรวจหรืออะไรก็แล้วแต่เขาสามารถกลับไปบอกที่บ้านเขาได้ว่าเขาเป็นอะไรเขาป่วยเขาต้องรักษายังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร่วมพอหลังจากที่มันมีโควิดเยอะๆเยอะๆมีล็อกดาวน์อย่างเงี้ย มันก็เริ่มมีการคลายล็อกดาวน์ คนกลุ่มนึงก็คืออัดอั้นตันใจ ไม่ได้เที่ยว เบื่อเหมือนกัน burnout เหมือนกัน อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดจังเลย แต่ว่าเอ้ย ก็ไม่อยากจะชวนเพื่อนไปเยอะมากมายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้จอยเป็นรับจ้างเป็นเพื่อนเที่ยว <laughs> รับจ้างเป็นเพื่อนกิน
อา
อ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
พาไปต่างจังหวัดใกล้ๆ ทริปสองวันหนึ่งคืน หรือว่าไกลสุดก็ไปไปสมุยเลย นั่งเครื่องไปเลย ลูกค้ารู้สึกว่าอยากให้คนสักคนนึง
<chuckles>
คือไปแชร์ห้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็ถ่ายรูปให้ เพราะเราเป็นคนเรียนจบภาพยนตร์ถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วลูกค้าก็แบบอะไรประมาณแบบพี่จอยส่งข้อความมาหนูอยากเปลี่ยน
นี่
profile picture <laughs> ช่วยพาหนูจัดทริปพาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากได้คนดูแล แบบไม่วุ่นวายไม่ต้องเยอะคนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มผู้หญิงที่ให้พาไปเที่ยว พาไปฉีดวัคซีน พาไปหาหมอ
ค่ะเอาละค่ะ
อืม
สุดท้ายนี้นะคะ แหมต้องบอกว่าจริงๆอยากจะเมาส์นานกว่านี้เนอะของรายการเรากำลังจะหมดลงนะคะ
<chuckles>
อยากให้คุณจอยฝากเพจ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ เผื่อว่าใครหลายคนอยากจะใช้บริการของจอยได้ค่ะ คุณจอย
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ สามารถเข้าไปนะคะ ใน ไลน์ ก็จะเป็น at joyride นะคะ at j o y r i d e นะคะ หรือว่าเพจนะคะ สามารถเข้าไปหาคำว่า Joyride เลย Joy Ride Thailand เอ่อ facebook dot com slash joyride thailand เลยนะคะ จะ หรือจะหาคำว่า Joy Ride Thailand รถรับส่งพาผู้สูงอายุไปหาหมอก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเคสที่เร่งด่วน ดึกดื่นเที่ยงคืน หรือว่าน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย กลัวจะตอบไม่ทัน เพราะบางทีเราขับรถอยู่เนาะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม หก โทรเข้ามาหาจอย แล้วก็จอยก็จะรับสายแล้วก็จัดตารางได้ว่าจะสามารถไปดูแลได้ หรือว่าส่งทีมงานที่อยู่ใกล้คุณไปดูแลได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจอยมากนะคะ และก็รายการ Infinity Podcast ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ